สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะครัวต่างแดนวันนี้ ตื่นเช้ามาเนาะ นุ่มๆนะคะแต่ว่าวันนี้ตื่นสายไม่เช้าแล้ว 9:54 นาทีแล้วนะคะ ตุนไข่ใส่ น้ำปลาร้านิดๆซีอิ๊วขาวหน่อยๆนะคะแบบง่ายๆเลยกินกับกาแฟ แต่เช้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวบ่ายต้องกินของแซ่บ ทำอะไรให้ฝรั่งกินเนาะ นุ่มๆเบาๆอาหารเช้าเข้าท่าเลยนะคะ ต้นหอมก็ไม่ได้ใส่ เพราะว่า ไม่เดินไปตู้เย็นหลังบ้านเลยนะ ของผักสามีซื้อให้ก็จะอยู่หลังบ้าน อยากกินแบบร้อนๆอ่ะ ไข่ตุ๋นนี่โอเคเลยนะกับกาแฟดำตอนเช้า <laughs> กับตื่นสายๆวันนี้รู้สึกว่าขี้เกียจมาก ปู่เดินไปซื้อขนมปังแล้วนะคะ เมื่อวาน อันนี้อ่ะกินไปเมาส์มอยปู่ไปนะคะในช่องครัวต่างแดนเนาะเมื่อวานนี้ปู่ก็ โอเค happy มากเพราะว่า นานแล้วลูกสาวไม่ได้มาใส่ใจนะคะลูกสาวคนเล็กมาดูแลมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้แล้วก็ มาเอาเสื้อผ้าหน้าร้อนเข้าตู้แล้วเอาหน้าหนาวออก ให้นะคะปกติยังไม่ถึงวันที่จ๋าจะทำเพราะช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นๆเนาะ พอเห็นพ่อป่วยเขาก็มาดูแล ดีใจอยู่นะเห็นเขาถ่ายรูปลงกลุ่มครอบครัวแล้วทีนี้สามีก็เลยพูดว่า มีการเม้าท์มอยนะคะอย่าลืมว่าป๊าป๊าไม่ใช่ของเราคนเดียว เราดูแลถึงดีขนาดไหนอย่าลืมว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เปรียบเทียบอันนี้คือความจริงนะคะแต่ยายจ๋าไม่ได้เอามาขุ่นข้องหมองใจเนาะสามีก็ไฟพูดไปแล้วว่า อ่ะก็เมียฉันถามนั่นถามนี่เขาก็ไม่นั่นเองอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเริ่มต้นเนาะยายจ๋าเคยพูดตั้งแต่ก่อนแล้วว่า วันอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม ยายจ๋าเคยอยู่บ้านยายจ๋าอยู่บ้านยายจ๋าถามเสมอป้ามาตัดผมเถอะฉันอยู่บ้านเนี่ย2 วันติดๆตัดผมเถอะตัดเล็บเถอะโอ้มันเนยังไม่ยาวเลยยังหนาวอยู่ใช่ไหม แล้วเล็บด้วยอ่ะเล็บล่ะเพราะว่าต้องตัดทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เขาก็บอกยังไม่ตัดพร้อมผม ทีนี้วันอาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ที่ผ่านมา แกมาล้มวันจันทร์ใช่ไหมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยายจ๋าทำงานนะ แกตื่นเช้ามาแกเราลงแต่งตัวลงมาอ่ะจ๋า มาตัดเล็บกันตัดผมกัน ยายจ๋าบอกรอวันอังคาร วันนี้กันนี่วันนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าฉันต้องทำงาน เวลาฉันถาม you แล้วทำไม you ไม่ให้ทำโอเค เขาว่านะ <laughs> ก็คือคุยกันประมาณเสียงดังก็คือต่างคนยายจ๋าก็ดุนะดุแบบนี้แหละ แต่ก็เหมือนมาหยิกแกมหยอกเนาะ อันนี้ก็รอวันอังคารทีนี้วันจันทร์เขาก็ไปล้มถูกไหมวันจันทร์เขาไปล้ม ยายจ๋านั่งกินข้าวอยู่ตกใจเดินลงมาเราก็ไม่คิดไม่ฝัน พอได้กับข้าวมาถึงก็รีบมานั่งกิน เสร็จแล้วจะได้ทำอาหารให้คนแก่ต่อใช่ไหม เดินเข้ามาเลย วันจันทร์ล้มจันทร์กลางคืนส่งโรงพยาบาล แล้วทีนี้พอหลังจากปู่กลับมารุ่นน้องสาวเขาคุยกับ ปู่คุยกับ พี่ชาย โหปล่อยให้ปู่เล็บยาวไปโรงพยาบาลน่าอายไหมน่ะ พูดขึ้นคำนี้นะคะคำนี้เลย สามีตอบว่าอ้าว มันไม่ใช่ความผิดของพวกเรานี่ ก็ในเมื่อยายไอเมียฉันน่ะถามเขาตลอดต่อหน้าฉันน่ะถามเขาตลอดแต่เขาไม่ให้ตัดเองแล้วใครจะไปคิดว่าแกจะมาล้ม <laughs> แกจะมาล้ม เมียฉันก็ทำให้มาตลอดต่อไปนี้ยูก็มาดูแลเนาะแกทุก เดือนสิทุกอาทิตย์เข้ามาเลยช่วยกันแกแก่แล้วเมียฉันก็ทำงานเหนื่อยอุ้ยคำนี้ดีใจเขาเล่าให้ฟังเมื่อวาน แล้วทีนี้สามีก็บอกว่าโอ้รู้ไหมเขามาทำความสะอาดห้องป้าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเอาเสื้อผ้าใส่ตู้ถ่ายรูปป้า happy ลงกลุ่มครอบครัวนะพี่น้องคะ ลงกลุ่มครอบครัวต่อไปนี้เราทำอะไรให้ปู่เราก็ถ่ายรูปลงกลุ่มครอบครัวไหมอ่ะ เขาว่างั้น <laughs> ฝรั่ง <laughs> แต่เขาไม่ใส่ใจพูดเล่นๆเนาะเราก็บอกไม่สนใจก็ดีแล้วยายจ๋าบอกก็ดีแล้วต่อไปเนี้ยก็บอกลูกๆทุกคน เข้ามาดูแลช่วยกันนั่นไม่ใช่แค่ป้าฉันคนเดียว ไม่ใช่แค่ป้าฉันคนเดียวป้าของทุกๆคนยายจ๋าพูดอย่างนี้เนาะแล้วตื่นเช้าเมื่อกี้นี่ก็คุยกับแก happy ไหมป้าลูกสาวคนเล็กมาดูแลเพราะนานแล้วนะ นานแล้วยิ่งโควิดช่วงเนี้ยเข้า3 ปีละเขาไม่เคยมาใส่ใจเสื้อผ้านะแพ้อะไรมาแวบทักหน้าบ้าน เนาะยิ่งปีแรกนะปีแรกปีครึ่งอ่ะไม่เข้ามาเลย เนี่ยอันนี้แค่มาหลังเนี่ยคือลอยเข้ามาก็คือแค่หน้าบ้านไม่ยอมเข้ามาเนาะ มันก็ต่างคนต่างระวังเพราะว่าแกไปดูแลคนแก่แกก็กลัวเอาโรคมาให้พ่อเราก็เข้าใจนะคะ ทีนี้แกก็บอกก็ดีว่างั้นยายจ๋าก็เลยพูดกับปู่ตรงๆเลยว่า <coughs> ทุกคนนะเป็นลูกยายจ๋าพูดกับป้าเนาะ ยายจ๋าก็ลูกยายจ๋า happy ป๊าป๊า happy นะคะป๊าป๊ามีความสุขป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงยายจ๋าดีใจแล้วก็ถ้าไอ้ลูกสาวหรือว่าลูกๆทุกคนเนี่ยจะเข้ามาดูแลเธอเนี่ย เข้ามาได้เลยช่วยกันเธอก็อายุมากกันแล้วไม่ใช่เด็ก <coughs> แกก็บอกเออจริงเนาะ ตั้งแต่เธอมาอยู่นี่ก็20 ปีนะ20 ปี เธอฉันก็เดินวนหมู่บ้านแต่ก่อนฉันก็แข็งแรงเธอก็เคยบอกเสมอว่าป๊าป๊าเดินกลางคืนน่ะระวังนะเขาก็ย้อนคำพูดเรานี่แหละถึงอยากบอกทุกๆคนว่าถึงแม้วันที่เราพูดเราทำเขายังไม่เห็นนะสุดท้ายก็ออกปากกับเขาเอง เนาะว่าสิ่งที่เราผลักดันเขาเพราะห่วง แล้วทีนี้ ยายจ๋าก็เลยบอกว่าต่อไปเนี้ยโอ้ป้าไม่ต้องคิด ว่าเธอต้องทำให้กับเราหรือดูแลลูกหลานถ้าไม่ไหว คำว่ามุดมุดคือต้องกับความรู้สึกอะเหมือนต้องเดินตอนตี 4เพราะว่าฉันไม่ได้ทำงานฉันไม่มีอะไรจะทำฉันต้องเดินฉันเคยเดินนะฉันต้องไปเอาหนังสือพิมพ์ตอนตี 5พอเดินวนไปแล้วตี 5ก็จะไปยืนคุยกับเพื่อนมันเป็นกิจวัตรประจำวันของคนไม่มีงานทำ 9:30จะ 10 โมงฉันต้องไปกาแฟเพราะว่า ฉันไม่มีอะไรฉันก็ได้ไปพูดคุยกับเพื่อน ใช่ไหม ทีนี้ความรู้สึกเหล่านี้ป๊าป๊าเริ่มปล่อยวางทำตัวเองให้มีความสุขนะป๊านะชีวิตเราไม่รู้จะยาวไปนานขนาดไหนจ๋าพูดอย่างนี้นะไม่รู้จะยาวนานขนาดไหน รักษาชีวิต รักษาตัวเองเพื่ออยู่กับลูกหลานเธอสัญญาแล้วนะเธอบอกว่าเธอไปเซ็น100 ปีจะอยู่100 ปีเพื่ออยู่ดูแลลูกหลานช่วยฉันน่ะนะแล้วก็บอกเขาแกก็หัวเราะโอเค thank you แม่เชอขอบคุณ เช้านี้วันเสาร์นะเช้านี้วันเสาร์ที่7ยายจ๋าได้คำขอบคุณจากปู่ ดีใจนะคะดีใจเนาะ ฉันรักเธอนะเธอคือป๊าป๊าของฉัน แล้วคำนี้ลูกชายจะพูดเสมอป๊าป๊าเธออยู่ไทยนี่เขาก็จะพูดเสมอนะลูกชายถ้าได้ยินนะ อันนี้ก็ป๊าป๊าของฉันเหมือนกันแล้วป๊าป๊าไทยฉันก็ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอบคุณเนาะเป็นอะไรน่ารักแล้ววันนี้เขาแค่ไปเนี่ยออกไปแล้วนะคะจะไปเอาหนังสือพิมพ์แล้วก็จะไม่ไปกาแฟไม่ไปคาเฟ่เมื่อวานเขาก็ไม่ไปแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ปกติก็ไม่ไปอยู่แล้วเนาะ <coughs> หมายความว่าเขารู้ตัวเพราะวัน เมื่อวานก่อนเขาลอยไปแล้วเขาดื่ม3 ขวดรวมทั้งบ้าน1กาแฟ2สงสัยอาการไม่ดีแต่นางไม่พูดเมื่อวานนางไม่ไปเพราะรอลูกสาวคนเล็กนะ11 โมงมันเป็นช่วงระหว่างที่แกถ้าแกไปดื่มแกจะไปประมาณ9 โมงถึง 11 โมง 11 โมงครึ่งแกก็จะกลับเพราะเพื่อนคนแก่ก็จะมารวมกันเนาะคนที่ไม่ทำงานใช่ไหม ทีนี้ลูกนัดประมาณ 11 โมงไปทำงานมาแล้วเพราะลูกเนี่ยทำงาน ดูแลคนแก่เหมือนกันแต่ตามบ้านนะคะวันละ2 บ้านเนาะแกก็ทำงานเสร็จแกถึงแวะมา รอบบ่ายไม่ได้ทำงานก็มาช่วยดูแลแต่แกดูมีความสุขมากจริงๆแล้วคนแก่เนี่ยต้องการความใส่ใจ แต่ลูกฝรั่งเขาไม่สนใจ นะครอบครัวฉันมาก่อนอันนี้เห็นได้ชัดนะคะเงินทองได้ไปแล้วก็คือส่วนของเขาเนาะเพราะว่าฝรั่งให้ลูกยันตายอันนี้คือมุมที่เราเห็นอยู่กับเขานะคะไม่ใช่มุมที่ลูกจะต้องมาหยิบยื่นให้กับพ่อแม่ จริงๆเรื่องเงินทองนี่อย่าหวังนะคะอย่าหวังเนาะแต่ครอบครัวของยายจ๋าเนี่ย ลูกทุกคนเราจะรวม ทำประกัน โรงพยาบาลเนาะก็แพงอยู่นะคะรู้สึกว่า4คนก็200กว่ามั้งเพราะว่ารู้สึกว่าคนละ70กว่ายูโรนะคะเป็น verzekering ใหญ่ ประกันอะไรรวมทั้งประกันชีวิตด้วยประกันใหญ่ของ4คนร่วมกันเขาก็จะจ่าย ร่วมกันช่วงปลายปีอันนี้นะคะที่เขาทำไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำประกันธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดป่วยมันจะมีเอ็กซ์ตร้าค่าโรงพยาบาลนั่นนี่ใช่ไหมเขาก็จะทำเสริมตรงนั้นคือเขาคุยกันร่วมด้วยช่วยกันของพ่อนะคะอันนั้นเป็นของขวัญคริสต์มาสประจำปีแต่เรื่องเสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าของพวกเนี้ย ยายจ๋าอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อก่อนยายจ๋ามาใหม่ๆนะคะพอคริสต์มาสน้องสาวเขาเนี่ยแต่ก่อนเราไม่มาใส่ใจเรื่องเสื้อผ้ามาทำความสะอาดทำอาหารให้กินเพราะเราอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าเอาแกไปกินที่อพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นธรรมดาแต่เสื้อผ้าหน้าแพรเนี่ย น้องเขาจะจัดการซื้อให้ปีหนึ่งปีหนึ่งแบบชุดใหญ่ๆเหมือนแฮมเชิ้ตหรือว่าเสื้อกล้ามเนี่ยยกมาเป็นโหลๆเนาะคนแก่ก็ไม่ยากใช่ไหมเสร็จแล้วนะคะหารกัน4นะน้องสาวซื้อนะแล้วเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ยายจ๋าเข้ามาอยู่ด้วย ก็ไม่ได้ซื้อกันอีกเลยเพราะว่าตัวยายจ๋าเนี่ยถ้าไปเห็น กางเกงเราเป็นคนซักคนรีดสามีซักยายจ๋ารีดยายจ๋าเห็นว่ากางเกงขาสั้นหรือขายาวของแกขาดยายจ๋าสั่งทิ้งเลยนะถุงเท้ายายจ๋าเก็บทิ้งเลยนะ แล้วเราก็ไปซื้อแล้วยายจ๋าซื้อนะสามีซื้อก็เหมือนกันไม่ถามหารพี่น้องเรามีความรู้สึกว่านี่คือพ่อฉัน ป๊าป๊าก็ เขาก็มีความสุขในตรงนี้นะคะไม่เคยคิดที่จะไปถามไปหารพี่น้อง แต่อย่าหวังนะคะลูกฝรั่ง ไม่เคยเห็นที่เขาไปเห็นเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะซื้อถือมาให้พ่อนะ อย่างวันคริสต์มาสเราจะบอกลูกสาวนะซื้อไหมพรมนะลูกซื้อเสื้อนะอันนั้นอันนี้เราก็จะคอยให้อยู่เรื่อยแต่ตัวยายจ๋าเมื่อก่อนจะเดินช็อปบ่อยไงก็จะเห็นแล้วก็จะมองอันไหนที่เนื้อดีๆเพราะเราซื้อของให้คนแก่เนี่ยถึงแม้ของเราจะซื้อแบบประหยัด นะ แต่เวลายายจ๋าซื้อให้พ่อปู่ ยายจ๋าซื้อของแพงนะคะเราต้องดูจับเนื้อความนุ่ม คือเสื้อสีเห็นไหมเสื้อไหมพรมสีแดงที่ถ่ายเมื่อวานนั้นเสื้อไหมพรมอันนั้นก็ตกราคา70กว่ายูโรนะยายจ๋าจ่ายนะสามีบอกว่าเธอไปซื้อทำไมอ่ะทำไมไม่รอลดราคาก่อน ถ้าเห็นแล้วชอบมีความรู้สึกยายจ๋าชอบให้ใส่แจ่มๆ <laughs> ของแกเนี่ยลูกๆเขาจะซื้อเทากลมอะไรอย่างเงี้ยถ้าสีแป่นๆนะนั่นคือสีของยายจ๋าซื้อให้แกเลยนะ แล้วก็จะเอามาให้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันคริสต์มาสหรือเป็นวันพิเศษอะไร แล้วก็มาแกก็จะดีใจให้ลองเลยใส่เลยนะแกก็ happy แกก็ happy มากๆมันมีความรู้สึกว่าเราได้ทำดีกับพ่อ พ่อแม่เราอยู่ไกลนะเราไม่มีเวลาที่ดูแลพ่อแม่จริงๆนะยายจ๋าอยู่นี่เวลาไปเห็นเสื้อผ้า ยายจ๋าจะเดินเลือกเสื้อผ้าคนแก่มากกว่าด้วยซ้ำเมื่อก่อนเนี่ยยายจ๋าจะหอบเสื้อผ้าที่นี่ไปบ้านทุกปีอันนี้ของแม่บางทีซื้อไปแม่ไม่ชอบไม่ใส่เลย <laughs> แม่ไม่ใส่เลยสำหรับพ่อเนี่ยจะเป็นเสื้อ เชิ้ตที่ว่ามันเป็นอย่างหนาอุ่นหน่อยเป็นเสื้อเหมือนเสื้อ ไม่อุ่นแต่อย่างบางไอ้เขาเรียกว่าไม่หนักอะนะก็จะซื้อไปให้พ่อเนี่ยจะซื้อยากเพราะพ่อเมืองไทยไซส์เล็กกางเกงอะไรพวกนี้ที่นี่ไม่ได้นะคะแม่นี่จะหลอยแบบของผู้หญิงแต่ซื้อไปไม่ชอบก็มีนะคะจะชอบมากๆมันมีความสุขเวลาเดินอยู่ในแผนก เสื้อผ้าคนแก่ จริงๆนะตัวเองยังไม่ค่อยใส่ใจเลยเวลาไปเดินเวลาลดราคายายจ๋าจะปงตรงไปลงตรงแผนกคนแก่เลย จะคอยดูอยู่เรื่อย ดูอยู่เรื่อยนะคะมันเนี้ยมันเป็นความสุขนึกถึงได้ดูแลพ่อแม่เนาะแล้วทีเนี้ยพอตรงนี้ก็คือปู่ นะเพราะฉะนั้น มันเป็นความสุขที่ไม่ได้มองว่าเราจะต้องเสียเงินเพราะสิ่งที่เขาให้เรามันมากกว่าแต่ช่วงโควิดมานี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะเสื้อผ้ายายจ๋าแท้ๆสามียังต้องซื้อให้เลย <laughs> เห็นเมียไม่ไปช็อปประหยัดมากแล้วก็อ้วนขึ้นมาถูกไหมที่รักเสื้อผ้าฉันไม่มีเลยแล้วนางเป็นคนเดินช็อปยายจ๋าเข้าในเมืองก็จริงนะเลิกงานเนี่ยสามีไปรับ กลับ ก็เลยไม่ได้แวะช็อปเลยไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนเดินขึ้นรถเมล์มันต้องผ่านหน้าช็อปใช่ไหมพอโควิดมาขี้เกียจรอนะคะคนเยอะเข้าแถวนั่นนี่ยุ่งยากนะยายจ๋าแทบไม่ช็อปเลยประหยัดกับตัวเองมากสุดท้ายสามีไปช้อปปิ้งเห็นชุด ตอนนี้ง่ายเลยอะแต่ก่อน SM นะเดี๋ยวนี้ ML <laughs> ชุดสุ่มอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้อยู่แล้วเอามาให้เมียนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเริ่มโควิดมาซื้อเสื้อผ้าให้เมีย เพราะเมียไม่มีชุดใหม่เพราะว่าเมียบ่นเสื้อผ้าเต็มตู้ก็จริงนะหาใส่ไม่ได้เพราะตอนนี้อวบอิ่มอืด <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้ก็มานั่งคุยพร้อม อาหารเช้า ไข่ตุ๋นกับกาแฟ <laughs> คุยไปกินไปนะคะในยามเช้า จะเอาลงครัวต่างแดนหรือลงยายจ๋าเนี่ยเมาส์มอยแม่พ่อปู่เนี่ย <laughs> แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีใจนะคะสิ่งที่เราทำย้อนคิดนะคะ ทำดีอ่ะ ไม่ว่าจะดีกับใครไม่จำเป็นจะต้องตอบแทนหรือว่าย้อนกลับมาเร็ววัน จงนึกจงคิดนะคะเราทำแล้วเรามีความสุข ไม่จำเป็นต้องคนที่เราช่วย มาเข้าใจหรือขึ้นมาขอบคุณจริงๆเราทำดีความดีมันจะย้อนและวนเข้ามาหาเราอันนี้คือความเชื่อของยายจ๋าน้องๆทุกคนที่นี่นะคะ เขายอมรับเขายังพูดเลยว่าเธอเนี่ยเก่งเนาะอยู่กับป้าได้ถ้าเป็นฉันฉันอยู่ไม่ได้นะ ฉันก็โวกว้ากันอย่างนี้แหละ แต่เราพูดดุแล้วก็แล้วจะไม่มาใส่ใจกระปึ๊กกระปัก หัวเราะหยอกนะเราก็รู้จักจังหวะแย่คนแก่เราต้องเข้าใจเลี้ยงคนแก่นี้เราต้องระวังบางทีเราบอกว่าอย่าช่วยนี่ไม่ได้เลยนะวิ่งใส่เลยนะในครัวบางทียายจ๋าต้องทำวิดีโอเนี่ยแกมาวุ่นอะ ยุ่งอะ ยายจ๋าต้องทำวิดีโอไม่ได้แต่ถ้าบอกอ้าวป้าทำบางทีแกเดินหนีเฉยเลยเพราะฉะนั้นเริ่มแก่เราเริ่มกลับเราต้องมองและสังเกตตัวแกมากกว่าที่แกจะมาสังเกตตัวเรานะคะอยู่คนแก่ต้องเข้าใจเนาะอยู่กับคนแก่ต้องเข้าใจมีได้บ้างไม่ได้บ้างแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เขาให้มา20 ปีนี้ไม่น้อยเลยนะคะพี่น้องคะ เริ่มเย็นแล้ว จริงๆกินแบบนี้ดีนะ หนึ่งเบาๆเนาะ แล้วก็มันไม่เป็นน้ำมันด้วย อาหารฝรั่งอยู่ที่บ้านยายจ๋าไม่ค่อยกินอ่ะ ยายจ๋าไปกินที่โรงแรมนะ อันนี้ตุ๋นไข่2 ลูก ง่ายๆกับกาแฟดำ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะถึงแม้เหนื่อยงานแค่ไหน พักผ่อนก็หายย้ำนะคะพักผ่อนก็หายแต่ถ้าเหนื่อยใจเมื่อไหร่โอ้โหทุกข์เลยนะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับยายจ๋าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้เนี่ยเพราะยายจ๋าเป็นคนพูดแม้กระทั่งกับน้องนะพูดแล้วเราไม่มาใส่ใจ แต่หนึ่งเรามีเหตุผลสองเราพูดแล้วเราทำจริงนะคะดูแลจริง ชนะใจเขาได้จริงในตรงที่การกระทำของเราและสามนะคะสาวใหม่ๆที่มาอยู่มีแม่ย่าหรือว่ามีครอบครัวเนาะ เราต้องให้เวลาทั้งตัวเขาและตัวเรานะคะ ว่า เขาจะวัดในมุมไหนของเรานะคะเข้าใจนะมาแรกๆน้องสาวเนี่ยยังมีคำพูดหลายๆคำที่ทำให้ยายจ๋าตะกิดแต่ยายจ๋าไม่เอามาใส่ใจแต่โชคดีตรงที่ทุกคำที่พูดเอ่ยมาถ้าแรง สามีจะสวนทันทีปัจจุบันก็เช่นกันเพราะ เราทำให้เขาเห็นว่าเราดูแลพ่อของเขายังไงอันนี้คือหัวใจนะคะพี่น้องคะยายจ๋าโชคดีเนาะครอบครัวสามีไม่ได้แรงอะไร มันก็มีกันบ้างปัญหา ไม่เข้าใจอิจฉามันก็มีกันบ้างนะคะน้องเคยพูดว่าเมื่อก่อนนะความรู้สึกเขาจะพูดอย่างนี้เลย ก็ดีนี่ป้าเขารักยูก็คือน้องคนเล็กมีเสียงแบบหมั่นไส้อะหมั่นไส้อะเรามีความรู้สึกอะนะ แต่ก็เป็นธรรมดาเราเคยมีน้องมีนุ่งเราเข้าใจคำว่า งอน คนไทยเนี่ยเราจะมองได้สังเกตได้แต่ฝรั่งเนี่ย เขามีอะไรเขาก็พูดออกไปแต่มันก็เป็นสิ่งดีที่ทำให้เราได้เห็นชัดเจนว่าเขาคิดยังไงแล้วเราควรปรับยังไงนะคะแล้วเราจะไม่สร้างปัญหาให้ผัวเพิ่มยังไงอันนี้ต่างหากนะคะเราต้องอ่านให้เขาออกอ่านเขาให้ออก อย่าให้เขาอ่านกินเราเพียงอย่างเดียวนะคะเนาะไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาอยู่นะกับคนเนี่ยอยู่อย่างมีค่านะคะถ้าเหยียดเราจนเกินไปก็อย่ายอมไม่ว่าพ่อแม่ นะฝรั่งจริงๆแล้วเขาแตะกันไม่ได้เลยนะ ลองเอ่ยสิเรื่องครอบครัวของเขาเนี่ยขนาดเราเห็นนะ บอกพี่ชายเนี่ยอันนี้มันไม่นั่นเลยนะโอ้เรื่องของเขาเขาจะไม่ยุ่งกันไม่แตะไม่เตือนกันเลยเด็ดขาดนะคะถ้าเขาไม่พอใจเนี่ยน้องคนเล็กนี่เขาจะพูดพังแต่คนรองเขาจะเหมือนสามีมากอันนั้นจะไม่เคยติใครยิ้มอย่างเดียวแล้วแต่มึงประมาณนั้น <laughs> เฉยเมยเย็นไว้โยมชีวิตฉันอยู่ของฉันแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าคนพูดดีพูดเก่งหรือว่า ปากตรงกับใจอ่ะเขาเรียกว่าปากร้ายใจดีก็มีนะคะแต่ว่าต้องจับให้ถูกว่ามันใช่ไหมไม่ใช่ว่าร้ายแล้วปล่อยให้เขาร้ายร้ายร้ายจนเคยตัวพูดอะไรก็ได้อันนั้นไม่ใช่ยายจ๋าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะโอ้ยไก่ตุนไข่ตุน จะกินหรือจะพูดเนี่ย <laughs> แล้วก็มาตรึกเย่เซกัดนี่นะกาแฟอ่ะ
Nee.
นี่อเลนโบรตะลัม
Ik ben een vriend tegengekomen. En? Ik zeg, ja, ik weet wel.
กลับมาแล้วนะคะเดินไปเอาขนมปังอย่างเดียวจริงๆ supergoed papa
Een blik uit de
เนี่ยได้อีเดเลน papa
Ja.
ไอ
Hallo.
Broodje halen เดินไปเอาขนมปังแป๊บหนึ่งนะ
Nee.
Warm buiten pa pa buiten warm
Ja, altijd het warmer wordt.
อากาศดีมาดิกยักเตอไปปัก
Ja, maar ja, het was
นี่เลยนะ คะ
gisteren een beetje bedekt en mij naast te warm.
คนหล่อของยายจ๋าดูดิร้อนหรือหนาวใส่ ไปแล้วเปลี่ยนแล้วนะคะ กลับมาแล้ว